สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้หนึ่งจะแจกแนวทางรัฐบาลไทยนะคะหนึ่งแจกแนวทางรัฐบาลไทยให้แล้วก็ลอตเตอรี่นะคะเห็นไหมคือวันงวดนี้เป็นงวดที่ซื้อเยอะนะคะเยอะเพราะว่าอันนี้เป็นอันนี้จะเป็นเพิ่งได้มาใหม่ อันนี้จะเป็นเพิ่งได้มาใหม่แล้วก็สั่งออนไลน์ไปอีกยังไม่ส่งมาอีกนะคะคือเยอะงวดนี้บอกเลยว่าซื้อลอตเตอรี่หนักมากแล้วหนึ่งบอกแล้วว่าลอตเตอรี่ทุกใบนะคะทุกใบที่หนึ่งซื้อ สมมุติว่างวดนี้ออกเลขในลอตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นรางวัลอะไรก็ช่างหนึ่งจะไม่เอาเงินนี้มาใช้นะคะเงินนี้จะเอาไปทำบุญทั้งหมดหรือว่าแบบบางคนแบบเฮ้ยแม่เลขในลอตเตอรี่มันถูกนี่นะงวดเนี้ยเดินทางมาหาหนึ่งได้เลยค่ะหนึ่งหนึ่งจะนำไปขึ้นเงินแล้วก็แบ่งให้กับทุกคนนะคะที่มาเนาะที่มาหาที่เจอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนึ่งจะไม่นำเงินตรงนี้ไปใช้นะนะคะก็คือไม่เอาตังค์มาใช้ไม่ได้ต้องเอาเงินไปทำบุญเพราะว่า ขอไว้แล้วบนไว้แล้วขอแบบนี้ไว้แล้วนะคะขอแบบนี้ไว้แล้วนะอ่ะ ทุกคนค่ะใครเข้ามาแล้วหนึ่งขอคนละหนึ่งแชร์นะคะใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะเดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปนะคะลอตเตอรี่นะคะว่าหนึ่งอ่ะซื้อเลขอะไรแล้วเดี๋ยวหนึ่งจะเขียนให้แล้วเดี๋ยวหนึ่งก็จะเขียนให้ด้วยนะคะว่าจะเอ่อลอตเตอรี่อ่ะ หนึ่งให้เลขอะไรแต่ฮานอยแตกไปแล้วนะฮานอยพิเศษแตกสามตัวตามต่อนอยและนอย วี ไอ พี นะคะตามต่อฮานอยและฮานอย วี ไอ พี เดี๋ยว หนึ่งจะเขียนรัฐบาลไทยให้นะคะเดี๋ยวเขียนรัฐบาลไทยให้เดี๋ยวเน้นให้เดี๋ยวเน้นให้แล้วก็ฟันให้นะจ๊ะ เดี๋ยวเน้นให้แล้วก็ฟันให้พอดีว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งนะเป็นอาจารย์ที่ให้หวยเนาะเขาก็ ทักมาหาหนึ่งว่าเออน้ำหนึ่งว่างไหมสะดวกไหมหนึ่งก็เลยว่าสะดวกว่างค่ะเขาก็เลยว่าเออพอดีว่าพอดีว่าเขาว่าฝันเขาฝันว่าเออเขาฝันว่ามีคนอ่ะเออมีมีคนรอหนึ่งอยู่ที่คำชะโนดเขาอยากให้หนึ่งไปหา ให้ไปเอาโชคลาภที่เขาแต่เขาก็ขอขอขอบางอย่างกลับไปเดี๋ยวถ้าไปที่นั่นนะเขาจะบอกหนึ่งเองเขาก็เลยบอกอาจารย์ท่านก็เลยบอกหนึ่งมาว่าให้หนึ่งอะไปจุดธูปขอหวยรัฐบาลไทยงวดนี้ที่นั่นได้ไหมหนึ่งก็เลยบอกว่าเออหนึ่งก็เลยรับปากไปว่าหนึ่งจะไปแต่หนึ่งคิดว่าถ้าไม่ไม่แน่อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือมะรืนที่หนึ่งจะเดินทางไปเพราะว่า ไม่เคยไปเลยนะเอาจริงๆไม่เคยไปเลยคำชะโนดอะไม่เคยไปเลยแต่ว่างวดนี้ก็จะไปแหละเนาะเพราะว่าเขาแบบ อาจารย์ท่านก็ไม่เคยทักมาบอกก็มีอ่ะเป็นครั้งแรกที่ท่านทักมาบอกก็เลยจะลองไปดูเพราะว่าอยากให้งวดนี้แบบว่าทุกคนเฮงๆปังๆแบบรวยๆอ่ะหนึ่งก็เลยยังไม่ได้จุดธูปขอยังไม่ได้จุดธูปขอกับตะไคร่จะดูลอตเตอรี่เลย สำหรับคนที่อยากเข้ากลุ่มมากดเก้าขึ้นมารอก่อนสำหรับคนที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กดเก้าขึ้นมารอก่อนนะคะหนึ่งขออนุญาตพูดสองนาที กลุ่ม วี ไอ พี มีแนวทางทุกหวยทุกหุ้นกลุ่มนะคะไม่มีการเสียเงินค่าเข้าไม่มีการเก็บรายอาทิตย์รายเดือนรายปีไม่มีค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่ากาแฟไม่มีนะคะใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กดเก้าขึ้นมารอนะคะหนึ่งจะขออนุญาตไปที่ลอตเตอรี่ก่อน ขออนุญาตไปให้ดูลอตเตอรี่ก่อนว่ามันเยอะเยอะแบบเยอะมากเยอะจริงๆนะแม่เยอะแบบเยอะอะหนึ่งเน้นสองตัวนะเพราะว่าสามตัวหนึ่งได้แล้วแต่ว่ายังมาไม่ถึง นะคะ ยังมาไม่ถึง เห็นกันไหม เห็นกันไหมอะ เห็นกันไหมไม่รู้มันกี่ใบอะเนี่ยให้ดู คือมันเยอะนะเยอะแบบเยอะมากอะอะ เยอะแบบเยอะมาก นี่ค่ะให้ดู ว่ามันเป็นงวดของงวดเนี้ยจริงๆอันนี้คือรอบเนี้ยหนึ่งเดินทางมามาแล้วก็เลยมาซื้อนะคะเห็นไหม เห็นไหมว่ามันเป็นเลขอะไร เน้นเลขท้ายสองตัวนะคะเห็นไหมคะ เห็นไหม เยอะแบบเยอะอะเยอะมากอะ เยอะ เยอะมากนะคะเดี๋ยวจะเขียนให้เพราะว่าถ้าดูในนี้น่าจะดูไม่ทันหรอก เดี๋ยวเอาตัวเน้นออกมาให้ดูก็ได้อยู่ไหนเนาะตัวเน้น เดี๋ยวเอาตัวเน้นออกมาให้ดูให้แคปหน้าจอ เดี๋ยวให้แคปตัวเน้น เดี๋ยวหนึ่งให้แคปตัวเน้นนะคะ เลขท้ายสามตัว หนึ่งซื้อทั้งหน้าและหลังเลยนะข้างหน้าหนึ่งก็ซื้อนะตัวที่ว่าหนึ่งให้อ่ะ พอรอบที่แล้วมันมาสามตัวหน้างวดที่แล้วมันแตกสามตัวหน้า อืม เดี๋ยวจะให้แคป ใครอยากเข้ากลุ่มกดเก้าขึ้นมารอนะคะเดี๋ยวหนึ่งแจกลอตเตอรี่เดี๋ยวหนึ่งให้ให้แคปลอตเตอรี่ก่อนเนาะให้แคปลอตเตอรี่ก่อนนะคะส่วนใครนะคะใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กดเก้าขึ้นมารอค่ะใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กดเก้าขึ้นมารอหนึ่งซื้อสามตัวเนี่ยทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยหนึ่งซื้อสามตัวนี้ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนะคะสังเกตดูว่าใบนี้มันจะเป็นใบที่แบบว่าสามตัวหน้าและสามตัวหลังนี่มันคือตัวเลขเดียวกัน ตัวเลขเดียวกันใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กดเก้าขึ้นมารอนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะอธิบายให้ฟังเร็วๆรัวๆนะคะเร็วๆรัวๆวันนี้นะคะฮานอยพิเศษแตกสามตัววันนี้ฮานอยพิเศษแตกสามตัวเดี๋ยวงวดนี้นะคะหนึ่งจะไปจุดธูปขอ เอ่อรัฐบาลไทยงวดนี้แบบปังๆแบบมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะคะมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ